สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทย ของ เซียนอีสานใต้ บาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเปลี่ยนสายยาเด้อพี่น้องเด้อสิเปลี่ยนสายยามาเป็นเซียนบุรีรัมย์ว่าซั่น แต่งวดนี้ก็สิเป็นเซียนอีสานใต้ว่าซั่นเพิ่นว่า งวดต่อไปสิเปลี่ยนสายยาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ เซียนเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นเซียนบุรีรัมย์ว่าซั่นเพิ่นว่า เซียนอีสานใต้บ่เอา เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นเซียนบุรีรัมย์ เลขของเพิ่นนี่พี่น้อง สายวิ่งสายแล่นอย่าถิ่มอย่าป่าเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ เลขวิ่งของเพิ่นก็บ่ได้หลายตัวพี่น้อง เพิ่นสิเอาตัวเด่นเอาตัวมันส้นกันมาเป็นเลขวิ่งนี่ก็เข้า7เด้อพี่น้อง บนล่างวิ่ง7 7ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่ง7สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะสายวิ่ง ทีนี้เห็นบ่7มันชนกันเลขในตารางเพิ่น เลขในตารางเพิ่นก็น้อยคู่พร้อมพี่น้องแต่เพิ่นมาจับให้นี่ ติด7มีแต่74เนาะพี่น้องเลขออก57มีแต่74ส่วนเลขดับของเพิ่นก็ดับเด้อพี่น้องล่างดับ0ล่างดับ0เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งก็มาเลขดับคู่ก็ดับสนิท งวดที่แล้วเพิ่นให้มา4คู่ งวดนี้หั่งหน่อยลงเด้อพี่น้องงวดนี้ ก็หั่งหน่อยลง งวดที่แล้วเพิ่นให้เป็นบนล่าง โอ้งวดนี้หน่อยคู่ลงมา เพิ่นให้บนอย่างเดียวตัวนี้บนอย่างเดียว เอา ตามนี้พี่น้อง เนี่ยหลักฐานของเก่าสายวิ่งสายแลน7ตัวเดียวนี่30 ธันวา66เนาะมันได้เขียนก่อนแล้วอีสาน เสี้ยนเอาไว้ข้างล่างก็ได้พี่น้อง ก็มาเบิ่ง เลขติดเลขวิ่นของเพิ่น เลขติดเลขวิ่นของเพิ่น ที่เป็น 4 1 2 วิ่นดอกอยู่นี่นี่มันก็บ่หลายแล้วเนาะพี่น้องเลขเพราะว่าเลขมันชน แม่นวิ่นกันมันก็ขีด บ่หลายแล้วเลขมันชน เลขของเพิ่น ให้สังเกตตัวมันชนเด้อพี่น้องเด้อ 1วงกลมไว้พร้อม วงกลมไว้พร้อมจังบ่หนีไปใส่ เลขของเพิ่น งวดที่แล้วบัดบนล่าง งวดนี้บัดให้ เป็นบนวิ่งบน ถ้าพี่น้องมักล่างก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เน้นบนกันล่างก็ได้ อันใดมันก็บ่แน่บ่นอนเด้ มันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่เพิ่นให้เป็นบน เน้นบนเนาะพี่น้อง เน้นบน หนึ่งได้อพี่น้องหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งมันชน งวดที่แล้วมันเจ็ดมันชน งวดที่แล้วมันเจ็ดชนงวดนี้เพิ่นให้หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ เลขจับคู่ 41เพิ่นก็จับตามนี่แหละพี่น้อง 41 12แล้วก็24เพิ่นก็จับเอาในตารางแหละพี่น้อง จับในตาราง4ตัวนั่นล่ะ บ่มีตัวเน้นได้อพี่น้องเลข3คู่บ่มีตัวเน้นเฮาก็กลับตัวเด้อพี่น้องก็จะเริ่มกลับตัวนำอันนี้คือเพิ่นให้มาบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียว ก็กันล่างไว้นำแนวนะพี่น้องมันก็บ่แน่บ่นอน แต่เพิ่นก็ให้มาก็คือบน ดับล่าง ดับล่าง3เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นดับล่าง0งวดนี้ดับล่าง3ดับล่าง3เด้อพี่น้องเด้อ ดับล่าง3 41 12 24ถ้าพี่น้องมักก็คือ11ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่เพิ่นบ่จับให้เพิ่นจับให้3คู่3หางพี่น้องก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในตารางนั่นล่ะ4คู่4หาง เอา ขอบคุณเซียนอีสานใต้งวดหน้าว่าสิเปลี่ยนเป็นเซียนบุรีรัมย์ว่าซั่น เลขติดเลขวิ่นก็41 12ส่วนเลขวิ่งก็คือ1เน้นที่1เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ก็มี41 12 24ล่างดับ3 3คู่เพิ่นบ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ก็เบิ่งของเก่าควบคู่กันไปนำเด้อพี่น้องเด้อนี่งวดที่แล้วเพิ่นให้7มันชน7ชนเพิ่นก็ให้มาวิ่ง7ส่วนล่างเพิ่นก็ดับ0นี่อันนี้คือหลักฐานของเก่าพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ ขอบคุณเซียนอีสานใต้หลายครับผม ที่แบ่งปันแนวทาง รัฐบาลไทย พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอให้มันๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ได้มีเงินมีทองกินปีใหม่กันเที่ยวปีใหม่กัน ขอให้สุขภาพแข็งแรง เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม